สวัสดีค่ะ ประสบการณ์ของพี่ในกลุ่มนะคะ เล่าให้ฟัง2คนติดต่อกับผู้ชายในแอปนี่แหละ แอปใดแอปหนึ่งเขาไม่ได้ใช้แอปเดียวกันนะ แอปอะไรก็ได้ที่แต่ละคนเลือกใช้นะ พี่ทั้งสองคนเนี่ยยังมีเรี่ยวมีแรงนะคะ อายุยังไม่ถึง60 50 กลางๆปลายๆนะคะ อยากมีเพื่อนไปเที่ยวกันนะคะ พอติดต่อกับฝรั่งวิดีโอคอลกันแล้วเนี่ย ก็มีการสอบถามด้วยสังเกตกิริยาท่าทางด้วยนะคะ พี่คนแรกเนี่ยเขาก็จะถามก่อนว่าเธอเดินทางไหมเดินทางในประเทศนอกประเทศว่าไปนะคะ พี่คนที่สองเนี่ยเขาก็ถามนะแล้วเขาก็ถามสูบบุหรี่ไหมดื่มเหล้าไหมเดินทางไปไหนมาบ้างยังไงนะคะ แล้วเขาก็สังเกตทุกครั้งเวลาวิดีโอคอลเนี่ยแรกๆดูเหมือนสุขภาพดีหลังๆดูเหมือนสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงหน้าตาอิดโรยดูกันออกไงเวลาคุณวิดีโอคอลคุณก็ต้องสังเกตลักษณะท่าทางด้วยนะคะ พี่คนแรกอ่ะเขาบอกว่าตอนแรกก็คุยกันดีๆแหละคุยไปคุยมาพี่ก็ดูลักษณะเอ๊ะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะสุดท้ายท้ายสุด <laughs> ก่อนเลิกคุยนะคะผู้ชายบอกให้รู้ว่าฉันอะมีเงินเดือนของคนพิการเวลาคุยกันดูกันพี่เขาคงไม่เห็นไงพิการตรงไหนแบบไหนอ่ะเขาก็ไม่ได้เล่ารายละเอียดให้โอ๊ตฟังนะว่าพิการยังไงจากการพูดคุยเนี่ยก็ได้คำตอบจากผู้ชายมาตอนหลังว่าฉันน่ะเป็นคนพิการนะได้เงินเดือนช่วยเหลือจากรัฐบาลในฐานะคนพิการแล้วการเดินทางก็คงเป็นไปไม่ได้แต่ผู้ชายบอกว่าฉันเดินทางได้สบายมากแบบนี้พี่เขาก็สรุปเอาเองแหละไม่จริงแล้วผู้ชายอ่ะพูดขำๆเล่นๆสนุกไปเสียเวลาพี่เขาก็เลิกคุยนะคะส่วนพี่อีกคนนึงเนี่ยสังเกตว่าลักษณะหน้าตาดูแล้วไม่สดใสไม่สดชื่นเลยคุยกัน 2-3 ครั้งแล้วเนี่ยสุดท้ายผู้ชายก็บอกว่าเขาป่วยนะคะเป็นอะไรก็ว่าไปผมไม่พูดถึงนะก็ทำให้พี่เขาอะรู้เลยว่าสิ่งที่เขาเห็นแล้วก็สังเกตเนี่ยใช่จริงๆด้วยนะคะแม้กระทั่งคนที่มีปัญหาเรื่องสายตาพี่เขาก็ไม่เอาแล้วนะใครที่สุขภาพไม่ดีเลยเนี่ยพี่เขารู้เลยฉันไม่เอาอะเพราะว่าฉันอยากไปเที่ยวถ้าสุขภาพไม่ดีเนี่ยไปเที่ยวกันก็ต้องเป็นปัญหาเป็นภาระเพราะตัวพี่เขาสุขภาพดีไงเลือกก่อนนะคะเลือกให้ได้คนที่เราต้องการนะคะอย่างอยากไปเที่ยวอย่างเงี้ยก็ต้องเลือกให้ได้คนที่ไปเที่ยวสุขภาพดีไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่หรือบางโอกาสหรือใดๆคุยให้หมดเลยนะคะทำไมพี่สองคนถึงคุยได้เขาสื่อสารภาษาอังกฤษได้ก็ไม่ได้เก่งไม่ได้แกมมาเป๊ะนะสื่อสารได้ทำความเข้าใจ กันได้อย่างเงี้ย และฝรั่งที่เขาคุยบางคนเนี่ยก็พูดภาษาอังกฤษไม่เก่งเหมือนกัน เพราะไม่ใช่ฝรั่งจากประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษที่สำคัญคืออย่ากลัวนะคะ เน้นวิดีโอคอลนะคะวิดีโอบ่อยๆนะคะ เท่านี้แหละที่ทุกคนต้องทำในการติดต่อนะคะ กับฝรั่งหาแฟนนะคะ คุณต้องถาม คุณต้องสังเกตนะคะ เขาเป็นอย่างที่คุณต้องการไหม ถ้าเขาไม่โอเค อย่าเสียเวลานะคะขอให้โชคดีนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ